สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนาม วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สามสิบสอง นะครับ ตอนที่ สามสิบสอง ของวันนี้มีชื่อว่า สาง เจือย สาง เจือ โตย ชื่อตอนวันนี้แปลว่า เช้า เที่ยง ค่ำ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึง ชั่วโมงและนาทีและนาที ท่านผู้ฟังคงจำได้นะครับ เราพูดถึงชั่วโมง ซึ่งภาษาเวียดนามออกเสียงว่า giờ นะครับ และนาทีภาษาเวียดนามออกเสียงว่า phút นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงช่วงเวลานะครับ อีกทีหนึ่งเพื่อให้อีกทีหนึ่งเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น สาง เจือ โตย มาจาก คำสามคำนะครับ คำแรกคำว่า สาง สะกด สอเสือ สระอา งองู คำนี้แปลว่า เช้า หรือเราจะบอกว่า เวลาเช้า งั้นก็ได้นะครับ อีกคำหนึ่ง คำว่า เจือ เจือ นะครับ สะกดไทยนะครับ สระเอ จอจาน สระอือ ออ่าง อัน สระอือ ออ่าง เจือ คำนี้แปลว่า เที่ยง หรือเวลาเที่ยงนี่เองนะครับ และอีกคำหนึ่ง คำว่า โตย โตย สระโอ ตอเต่า ไม้จัตวา คำนี้แปลว่า ค่ำ หรือเวลาค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า สาง เจือ โตย สามคำนี้เป็นคำบอกช่วงเวลา ที่มีความหมายว่า เช้า เที่ยง และก็ค่ำ ค่ำนะครับ สาง แปลว่า เวลาเช้า เจือ เวลาเที่ยง และโตย เวลา ค่ำครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำสามคำนี้ ครับ คำว่าสาง เจือ โตย โตย เช่น เราต้องการที่จะบอกว่า กินข้าวเช้า เราก็ใช้คำนี้นะครับ กินข้าวเช้า ท่านผู้ฟังคงรู้จัก ศัพท์ที่จะพูดคำว่ากินข้าวแล้วนะครับ กินข้าว ภาษา อันเกิม อันเกิม อันนี้คือกินข้าวเช้านะครับถ้า บอกว่าระบุนะครับว่าเวลาเช้าเราก็เติมคำว่าสางลงไป ตอนท้ายนะครับ อันเกิมสางนี่ก็แปลว่ากินข้าวเช้า ถ้าจะระบุว่า เรากินข้าว เที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงก็จะพูดว่า อันเกิม เจือ อันเกิมเจือนะครับ เจือคำนี้เจือคำนี้แปลว่าเที่ยงนะครับส่วนอีกคำหนึ่งคือกินข้าวเย็นแล้วก็เอาคำว่าโตยเข้าไปไว้ท้ายนะครับ กินข้าวเย็น ออกเสียงว่า อันเกิม โตย อันเกิม โตยครับ กินข้าวเช้า ออกเสียง อันเกิมสาง อันเกิมสาง กินข้าวเที่ยง พูดว่า อันเกิมเจือ อันเกิมเจือ กินข้าวเย็นเกิมเจือ กินข้าวเย็น พูดว่า อันเกิมโตย อัน เกิมโตยครับทีนี้เรามาทำให้เป็นประโยคนะครับสมมุติว่าเราจะใส่ประธานของประโยคเข้าไปข้างหน้าเช่นเราใส่คำเวียดนามออกเสียงว่าโตยนะครับใส่คำว่า พี่ นะครับซึ่งจะเป็นแองถ้าเป็นพี่ชายก็ออกเสียงว่าแองถ้าเป็นพี่สาวก็ออกเสียงว่าจินะครับหรือจะลองใส่ประธานที่มีความหมายว่าน้องนะครับภาษาเวียดนามออกเสียงว่าแอมนะลองดูเป็นประโยคนะครับ เราเติมประธานไว้ข้างหน้าเช่นเราจะพูดประโยคว่า ฉันกินข้าวเช้า ครับเราก็พูด เป็นภาษาเวียดนามว่า โตย อันเกิมสาง โตยโอย อันเกิมสาง ประโยคนี้คือฉันกินข้าวเช้านะครับ ประโยคนึงลองเปลี่ยนประธานเป็นพี่สาวนะครับ จะพูดว่า พี่สาวกินข้าวเที่ยง ก็พูดเป็น ภาษาเวียดนามว่า จิ จิ อันเกิมเจือ จิ อันเกิมเจือ ประโยคนี้แปลว่าพี่สาวกินข้าวเที่ยงครับ อีกประโยคนึงเราลองเปลี่ยนประธานเป็นน้องนะครับน้องกินข้าวเย็น ครับก็พูดกินข้าวเย็น ครับก็พูดได้ว่า Em ăn cơm tối. Em ăn cơm tối ครับ ประโยคเมื่อกี้คือน้องกินข้าวเย็นนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ฟังจะกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงหรือข้าวเย็นเราจะพูดว่าอย่างไรนะครับ Tôi ăn cơm sáng ประโยคนี้คือฉันกินข้าวเช้า Chị ăn cơm trưa ประโยคนี้คือพี่สาวกินข้าวเที่ยงครับ และประโยคเที่ยงครับ และประโยค Em ăn cơm tối ประโยคนี้คือน้องกินข้าวเย็นนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้รายละเอียดของประโยคมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะบอกว่ากำลังจะกินข้าวนะครับกำลังจะกินข้าว เรามีศัพท์
สถานีวิทยุศึกษา
คำหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกริยาช่วยนะครับคำว่า ดาง ท่านผู้ฟังคงจำได้นะครับ ดาง ที่สะกดเป็นไทยว่า ดอเด็กสระอางองูเนี่ยนะครับคำนี้ ดางนะครับนะครับ เช่นถ้าเราบอกว่า ดางอันเกิม ก็หมายความว่ากำลังกินข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำให้ประโยคที่เราพูดเมื่อกี้เป็นประโยคที่แสดงว่ากำลังกระทำอยู่นะครับ ก็เอาคำว่า ดางมาเติมไว้ว่า ดางมาเติมไว้คำหน้า กริยา อันที่แปลว่ากินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคที่จะพูดว่าฉันกำลังกินข้าวเช้านะครับ อันนี้จะหมายถึงว่ากำลังกินอยู่เนี่ยนะครับ ก็พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Tôi cơm sáng Tôi đang ăn cơm sáng ประโยคนี้แปลว่าฉันกำลังกินข้าวเช้านะครับ ถ้าบอกว่าพี่ซึ่งเป็นพี่สาวนี่นะครับกำลังกินข้าวเที่ยงนะครับกำลังกินข้าวเที่ยงนะครับ พี่สาวกำลังกินข้าวเที่ยง ก็พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Chị đang ăn cơm trưa Chị đang ăn cơm trưa นะครับ นี่แปลว่าพี่สาวกำลังกินข้าวเที่ยงหนึ่งคือ น้องกำลังกินข้าวเย็นนะครับ ก็ออกเสียงว่า Em đang ăn cơm tối. Em đang ăn cơm tối. ประโยคนี้คือน้องกำลังกินข้าวเย็นนะครับ เย็นนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ฟังก็ได้ฝึกใช้นะครับคำศัพท์สามคำใหม่ในวันนี้ก็คือศัพท์ที่พูดถึงช่วงเวลาเช้า เที่ยง แล้วก็ค่ำนะครับ สาง เจือ โตยนะครับเพื่อที่เอาไว้ใช้สถานการณ์ของชีวิตประจำวันนะครับเราก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องกินข้าวเช้าข้าวเที่ยง แล้วก็ข้าวเย็นนะครับแล้วก็จะพูดว่าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราลองมาสร้างบทสนทนากันดีไหมครับบทสนทนาที่จะลองเป็นประโยค เป็นประโยค ถามประโยคหนึ่งแล้วก็อีกประโยคหนึ่งเป็นประโยคตอบนะครับว่ายกตัวอย่างเช่นถ้ามีคนถามเราว่าน้องกำลังทำอะไร แล้วเราก็จะตอบว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นอันนี้ จะพูดว่านะครับ ศัพท์ที่จะต้องใช้ ก็คือคำว่าน้องนี่ก็คือ ออกเสียงในภาษาเวียดนามว่าแอมนะครับ คำว่ากำลัง นะครับ กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับออกเสียงในภาษาเวียดนามว่าดางนะครับ มีศัพท์คำหนึ่งว่าทำใช่ไหมครับคำศัพท์คำว่าทำในภาษาเวียดนามออกเสียงว่าลาม หอหีบลอลิงไม้เอกสระอาหมอม้า คำว่าลามนะครับที่จริงคำนี้ก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับในรายการครั้งที่ผ่านๆมา อีกคำหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังคงจำมา อีกคำหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังคงจำได้คือคำที่จะเติมเข้ามาเพื่อถามนะครับให้เป็นประโยคคำถามคำนั้น ในภาษาเวียดนามออกเสียงว่า gì gì นะครับเสียงสอเสือจะสั่นในลำคอเล็กน้อยนะครับ gì แปลว่า em đang làm gì อันนี้ก็จะแปลว่าน้องกำลังทำอะไร นะครับทีนี้เราได้ประโยคคำถามแล้วนะครับน้องกำลังทำอะไร พูดว่า em đang làm gì นะครับแล้วเราก็จะตอบนะครับว่าน้อง làm gì นะครับแล้วเราก็จะตอบนะครับว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นเพราะฉะนั้นประโยคน้องกำลังกินข้าวเย็นเมื่อกี้ที่เราพูดก็คือ em đang ăn cơm tối em đang ăn cơm tối อันนี้แปลว่า น้องกำลังกินข้าวเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองฝึกประโยคถามตอบ สองประโยคเมื่อกี้นะครับ จะถามว่าน้องกำลังทำอะไรและตอบว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นครับกินข้าวเย็นครับ ประโยคคำถาม Em đang làm gì? Em đang làm gì?
ตอบนะครับ Em đang ăn cơm tối. Em đang ถามว่าน้องกำลังทำอะไร แล้วก็ตอบว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นครับท่านผู้ฟังก็ได้ประโยคคำถามนะครับและคำตอบโต้ตอบกันในบทสนทนาแล้วนะครับหนึ่ง คู่ประโยคนะครับทีนี้เสริมตรงนี้ให้ท่านผู้ฟังเล็กน้อยนะครับในแบบที่เป็นภาษาพูดนะครับเพื่อที่จะสื่อความหมายว่ากินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงหรือกินข้าวเย็นหรือมื้อค่ำเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราพูดกันนะครับโดยทั่วๆไปเราสามารถเอาคำว่าเกิมที่แปลว่าข้าวเนี่ยนะครับครับละออกจากประโยคก็ได้เราก็สามารถสื่อสารเข้าใจนะครับประโยคที่ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเราพูดกันว่าอันเกิมสาง อันเกิมเจือ อันเกิม โตย จะมีคำว่าเกิมอยู่ในประโยคนั้นด้วยนะครับว่าทานข้าว เช้า ข้าวเที่ยงแล้วก็ทานข้าวเย็นหรือมื้อค่ำนะครับที่จริงในภาษาพูดเราละคำว่าเกิมออกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นพูดเพียงแค่ อันสาง อัน จือ อัน เจือ อันโตย ซึ่งจะหมายความว่า กินเช้าอันสาง หรือกินอาหารเช้านั่นเอง กินเที่ยง อันเจือ ก็คือกินอาหาร ก็คือกินอาหารเที่ยงนั่นเอง กินค่ำอันโตย
สถานีวิทยุศึกษา
ก็คือกินอาหารค่ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในวิธีการ ใช้แบบในภาษาพูดนะครับถ้าเราละคำว่านะครับก็ยังคงความหมายให้เราเข้าใจได้นะครับว่าเราจะทานอาหารเช้า หรือทานอาหารเที่ยงหรือทานอาหารค่ำก็ได้นะครับเช่นเราพูดว่าอันสางก็จะหมายถึง กำลังทานอาหาร เช้าอันเจือทานอาหารเที่ยงเที่ยงและอันโตยทานอาหารค่ำนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในวิธีใช้มันก็มีวิธีใช้อยู่สองแบบนะครับก็คือจะใช้คำว่าเกิมลงไปเพื่อระบุว่ากำลัง ทานข้าวหรือกินข้าวอยู่หรือละคำว่าเกิมนั้นออกเพื่อบอกว่ากำลังทานอาหารหรือค่ำก็ได้นะครับ ลองดูประโยคนะครับเช่น โตย อั Ăn cơm sáng ประโยคนี้ เรามีคำว่าเกิมนะครับก็จะหมายความว่า ฉัน กิน อาหาร เช้าพูดเพียงแค่ tôi ăn sáng ก็แปลว่า ฉัน กินอาหารเช้า นะครับซึ่งก็ให้ความหมายในแบบเดียวกันนะครับถ้าเราบอกว่าเรากำลัง กินหรือกำลังทานอยู่แล้วก็ใส่คำว่า đang ทานอยู่แล้วก็ใส่คำว่า đang เติมเข้าไปนะครับเช่น tôi đang ăn cơm sáng ประโยคนี้ ก็แปลว่าฉันกำลัง กิน อาหารเช้าหรือฉันกำลังกินข้าวเช้า อันสาง ประโยคนี้ก็พูดได้มีความหมายเดียวกันครับคือเอาคำว่าเกิมออก tôi đang ăn sáng ก็มีความหมายว่าฉันกำลัง กินอาหารเช้าอยู่ นะครับ Chị đang ăn cơm trưa อันนี้อีกประโยคแปลว่า พี่พี่สาวนะครับกำลัง กิน อาหารเที่ยงถ้าเราเอาคำว่าเกิมออกนะครับละไว้ Chị đang ăn trưa ก็แปลว่าพี่สาวเนี่ยกำลัง กินอาหารเที่ยงอยู่นะครับหรืออีกประโยคนึง หรืออีกประโยคนึง Em đang ăn cơm tối. Em đang ăn cơm tối. น้องกำลังกินอาหารเย็นนะครับ เราเอาคำว่าเกิมละ ออกไปนะครับ Em đang ละ ออกไปนะครับ Em đang ăn tối อันนี้ก็จะหมายความว่าน้องก็กำลัง กินอาหารเย็นอยู่ซึ่งมีความหมายแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีใช้ในการพูดนะครับจริงๆแล้ว ăn sáng หรือ ăn cơm sáng อันนี้ก็จะมีความหมายคล้าย ăn trưa หรือ ăn cơm trưa ก็มีความหมายคล้ายกันนะครับแปลว่ากินข้าวเที่ยง ăn tối หรือ ăn cơm tối ก็มีความหมายคล้ายกันว่ากิน อาหารค่ำนะครับเพราะฉะนั้น ในประโยคที่เกี่ยวข้องกับข้องกับการพูดถึงช่วงเวลานี้นะครับ sáng trưa tối ที่แปลว่าเช้าเที่ยง ค่ำ ที่เราพูดถึงเนี่ยเราก็จะพูดถึงในลักษณะที่พูดถึงเวลาทั่วๆไปไม่ต้องระบุว่าเป็นชั่วโมงหรือนาทีชั่วโมงหรือนาทีนะครับ เราจะลองนำ ความรู้จากบทเรียนเมื่อคราวที่แล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียนเรื่องชั่วโมงนาทีไปด้วยนะครับซึ่งในภาษาเวียดนามออกเสียงว่า giờ และอีกคำหนึ่งคือ phút คำนี้แปลว่านาทีนะครับทีนี้เราลองนำมาประยุกต์ใช้ในบทนี้ด้วยนะครับเพื่อที่เอามา ใช้ตั้งประโยคคำถามนะครับเพื่อต้องการทราบชั่วโมงนาทีนะครับจากตัวอย่างข้างต้นเพิ่มเติมแล้วก็จะลองข้างต้นเพิ่มเติมแล้วก็จะลองสร้างประโยคให้เป็นบทสนทนาที่ยาวขึ้นนะครับสมมุติว่าเราต้องการที่จะถามว่ากี่โมง ก็พูดง่ายๆว่า mấy giờ จำได้ใช่ไหมครับคราวที่แล้วเราก็เรียนคำนี้ไปแล้วนะครับ mấy giờ คำนี้แปลว่ากี่โมงนะครับ mấy สะกดอีกทีนะครับสระเอหอหีบมอม้าไม้ไต่คูยอยักษ์ mấy อันนี้แปลว่ากี่นะครับเป็นคำที่ใช้แสดงคำถามนะครับ giờ สระเอที่ใช้แสดงคำถามนะครับ giờ สระเอสอเสือไม้เอกออ่าง giờ คำนี้แปลว่าชั่วโมง ก็ตัวสอเสือสังเกตว่าออกเสียงสั่นๆด้วยนะครับ mấy giờ แปลว่า กี่โมงนะครับดังนั้นถ้าเราจะพูดเป็นประโยค เริ่มจากประโยคง่ายๆครับเช่นต้องการจะถามว่า น้อง กินข้าวเช้า กี่โมงนะครับ น้องกินข้าวเช้ากี่โมงท่านผู้ฟังลองนึกนะครับเอ๊ะจะใช้ศัพท์มา ร่วมกันเป็นประโยคนะครับอย่างไร ร่วมกันเป็นประโยคนะครับอย่างไรดี น้องก็คือ em นะครับกิน ก็คือ อันข้าว คือเกิม นะครับเช้า ก็ออกเสียงว่าสางนะครับกี่โมงก็คือคำเมื่อกี้เมื่อโยคนะครับก็เรียงตามลำดับเลยครับคล้ายๆกับโครงสร้างในภาษาไทยนะครับ น้อง กินข้าวเช้ากี่โมงก็พูดว่า Em ăn cơm sáng mấy giờ. Em ăn cơm sáng mấy กี่โมงสมมติว่าน้องตอบนะครับน้องจะตอบว่า น้องกินข้าวเช้าหกโมงนะครับก็พูดเป็นภาษาเวียดนามนะครับ น้องกินข้าวเช้า Em ăn cơm sáng นะครับหกโมง ออกเสียงว่า sáu giờ giờ นะครับ sáu นี่คือ
สถานีวิทยุศึกษา
เลขหกเนี่ยนะครับ giờ ก็คือชั่วโมงนะครับหรือในที่นี้แปลว่าโมงนั่นเองนะครับ Em ăn cơm sáng sáu giờ Em ăn cơm giờ นะครับน้องกินข้าวเช้าหกโมงท่านผู้ฟังสังเกต นิดหน่อยนะครับคำว่าสางและคำว่าเสาอันนี้ออกเสียงสอเสือ ของเราแบบชัดๆได้เลยนะครับส่วนคำว่า giờ นะครับในประโยคเมื่อกี้ เป็นสอเสือเหมือนกันแต่ว่าเป็นสอเสือครับในประโยคเมื่อกี้ เป็นสอเสือเหมือนกันแต่ว่าเป็นสอเสือ เสียงสั่นนะครับเพราะฉะนั้นลองเทียบเสียงนะครับความแตกต่างระหว่างคำว่าสางเสาและ giờ นะครับ Em ăn cơm sáng sáu giờ. Em sáng sáu giờ อันนี้แปลว่าน้อง กินข้าวเช้าหกโมงประโยคนี้อาจจะลองฝึกพูดบ่อยๆให้คล่องนะครับเพื่อจะได้ออกเสียงถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลองสร้างประโยคให้ยาวขึ้นนะครับ เพิ่มคำว่าวันนี้ลงสร้างประโยคให้ยาวขึ้นนะครับ เพิ่มคำว่าวันนี้ลงไปนะครับ วันนี้เพื่อที่จะถามว่า วันนี้น้องกินข้าวเช้ากี่โมงนะครับเมื่อกี้เราได้ประโยคน้องกินข้าวเช้ากี่โมงไปแล้วทีนี้เราจะ เพิ่มคำนะครับ ใส่คำว่าเราเอาศัพท์คำว่าวันนี้มาไว้หน้าสุดของประโยคนะครับ Hôm nay นะครับออกเสียง Hôm nay แปลว่าวันนี้นะครับที่จริงคำนี้เราก็เคยอธิบายไปแล้วในบทต้นๆเลยนะครับ Hôm nay แปลว่าวันนี้ แปลว่าวันนี้ ซึ่งสะกดเป็นภาษาไทยนะครับสระโอฮอนกฮูกมอม้า สระไอนอหนู Hôm nay แปลว่าวันนี้เราเอาคำว่าวันนี้ไปเติมหน้าประโยคนะครับ Hôm nay em ăn cơm sáng. Hôm nay em ăn cơm sáng mấy giờ แปลว่าวันนี้น้องกินข้าวเช้ากี่โมงครับ น้อง จะตอบว่า วันนี้น้องกินข้าวเช้าหกโมง เพราะฉะนั้นก็พูดว่า Hôm nay em em ăn cơm sáng sáu giờ. Hôm nay em ăn cơm sáng sáu giờ ครับ ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่ยาวขึ้นนะครับแล้วก็ให้รายละเอียดมากขึ้นพูดถึงเวลาตั้งแต่คำแรกเลยนะครับคำว่าวันนี้คำว่าวันนี้นะครับอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับเวลาก็คือกี่โมงนะครับส่วนคำตอบก็คือหกโมงนะครับแล้วก็คำที่บอกช่วงเวลาก็คือคำว่าสางนะครับที่แปลว่าเวลา เช้าครับเพราะฉะนั้นลองฝึกประโยคนี้กันนะครับท่านผู้ฟังประโยคที่ เราได้เรียนไว้สำหรับถามตอบนะครับ คู่หนึ่งไปแล้ว ก็คือประโยคที่ถามว่าวันนี้น้องกินข้าวเช้ากี่โมง แล้วก็ตอบว่าวันนี้น้องกินข้าวเช้าหกโมงนะครับ เพราะฉะนั้นลองเอามานะครับ เพราะฉะนั้นลองเอามารวมกับสองประโยคนะครับ ตอนต้นชั่วโมงของรายการนะครับ ที่เราถามว่าน้องกำลังทำอะไร แล้วน้องก็ตอบว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองสร้างฝึกนะครับ สี่ประโยคเรียงกันนะครับ เพื่อที่จะได้ฝึกกันตอบคำถามเรื่องเวลาหน่วยชั่วโมง แล้วก็ช่วงเวลานะครับ เอาสมมุติว่าคู่สนทนาก็คือพี่สุชาดากับน้องเอกชัยเหมือนเดิมนะครับ พี่สุชาดาจะถามว่าน้องกำลังทำอะไร น้องไอ น้องเอกชัยตอบว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นครับ พี่สุชาดาถามต่อ วันนี้น้องกินข้าวเช้ากี่โมง น้องเอกชัยก็ตอบว่าวันนี้น้องกินข้าวเช้าหกโมงนะครับ เอาล่ะครับ ประโยคสี่ประโยคนี้นะครับ ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามตามลำดับนะครับ พี่สุชาดาถาม Em đang làm gì? Em đang làm gì? แปลว่าน้องกำลังทำอะไรนะครับ น้องเอกน้องกำลังทำอะไรนะครับ น้องเอกชัยตอบ Em đang ăn cơm tối. Em đang ăn cơm tối. เอกชัยตอบว่าน้องกำลังกินข้าวเย็นครับ พี่สุชาดาถามต่อว่า Sáng mấy giờ? Hôm nay em ăn cơm sáng mấy giờ? ครับ พี่เขาถามว่า แล้ววันนี้น้องกินข้าวเช้ากี่โมง น้องเอกชัยก็จะตอบว่า Hôm nay em ăn cơm sáng sáu sáu giờ. Hôm nay em ăn cơm sáng sáu giờ. ก็แปลว่า วันนี้น้องกินข้าวเช้าหกโมงนะครับ นี่ก็เป็นบทสนทนานะครับ ประโยคถามตอบ สี่ ประโยคที่ให้ไว้สำหรับท่านผู้กันเพื่อทำความเข้าใจการใช้ประโยคและการพูดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเวลานะครับ ก็พอดีเวลาสำหรับรายการเราวันนี้ก็จบลงพอดีนะครับ สวัสดีครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.